สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะพาทุกคนมาทำเมนูที่ทำง่ายขายคล่องค่ะ แล้วก็ทำง่ายมากๆ นั่นคือ Double Chocolate Cake Box นั่นเองนี่ทุกคนดูหน้าดิ เงาวิบวับยวนใจเนียนมากดู นี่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 ชิมเลยละกันไม่ต้องพูดเยอะนะ เอาเลย ตักเลย ว้าวอุ้ย นุ่มมาก ทุกคนขออนุญาตไม่ชิมทั้งคำได้ไหม วันนี้นุ่นชิมมาประมาณ 4-5 อย่าง <laughs> แต่จะชิมให้ดูว่ามันอร่อย ขอครึ่ง เข้มข้นช็อกโกแลต อร่อย เดี๋ยวบอกกินไม่หมด อร่อยมาก ใครชอบช็อกโกแลตไม่ควรพลาดนะจ๊ะไปะก่อนจะไปทำกด Subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย มาเริ่มทำกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆที่หลายๆคนน่าจะเจอแล้วแหละ เพราะว่าเป็นสูตรตัวเค้กฝัดที่นุ่นชอบใช้บ่อยๆ เพราะว่ามันทำง่ายมากทุกคนนะคะ เริ่มจากเราจะเอาน้ำตาลทราย ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็เกลือป่น ตามด้วยเบกกิ้งโซดา และผงโกโก้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้พอเข้ากันก่อน หลังจากนั้นเราจะใช้นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ ที่เรานำไปอุ่น ให้มีความอุ่นๆสักเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้นั่นเอง ฟิงกล่องดีกล่องเดิมกล่องนี้ไงจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ตัวเค้กอันนี้ค่ะมีความนุ่มแล้วก็มีความหอม นุ่นมักจะใช้อันนี้เสมอเสมอเสมอเลยนะคะฟอลคอนกล่องนี้นั่นเองนะคะ ผู้ผลิตเดียวกับโฟโมนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็คนค่ะ คนให้น้ำตาลผงโกโก้ละลายนะคะ ให้ละลายดี พอละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักก่อนให้เย็นๆก่อนเพราะว่าตัวนมข้นจืดเราเนี่ยเอาไปอุ่นมามันจะอุ่นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราใส่ไข่ลงไปเนี่ยเดี๋ยวไข่เราจะมีความเป็นลิ่มได้เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิทก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันจ้ะ ตอนนี้นะคะพออุ่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่ค่ะทั้งฟองลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วย ไข่แดงนะคะใส่ลงไป เราก็คนให้เข้ากัน สูตรนี้ง่ายมากทุกคนไม่ต้องใช้เครื่องตีแล้วอร่อยมากนะเป็นสูตรที่แบบ เนื้อเค้กช็อกโกแลตชุ่มฉ่ำมาก แล้วก็ตามด้วยเนยเค็มละลายนะคะใครจะใช้เนยจืดก็ได้นะคะ ถ้าใช้เนยจืดก็ใช้เกลือ1/2 ช้อนชา คนค่ะให้เข้ากัน บางคนสงสัยว่าเอ๊ะมันเหมือนกับไอ้สูตรเค้กช็อกโกแลตฝัดแต่ทำไมอัตราส่วนหรืออะไรไม่เหมือนกันอันนี้นุ่นปรับแล้วนะคะให้เป็นแบบ สูตร อัปเดตล่าสุดที่นุ่นมีความรู้สึกว่ามันอร่อย แล้วก็ง่าย โอเคพอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะเราจะร่อนแป้งเค้กนะคะใส่ลงไป แล้วเราก็คนค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะเข้ากัน ง่ายไหมทุกคนไม่ต้องใช้เครื่องตีใช้ชามและตะกร้อมืออันเดียวจบ สูตรนี้ใครจะเอาไปทำเป็นก้อนปอนก็ได้นะคะหรือจะเอาไปทำเป็นคัพเค้กก็ได้ อะไรก็ได้นะแต่วันนี้เดี๋ยวนุ่นจะใส่เป็น cake box นะคะเป็นกล่องพลาสติกใสที่ เห็นด้านข้างหรือบางคนอาจจะเรียกแบบ layer cake อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเสร็จแล้วทุกคนส่วนผสมจะเหลวๆแบบนี้นะเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่อร่อยมากติดใจแน่นอนใครชอบช็อกโกแลตไม่ควรพลาดสุดๆ โอเคปะเดี๋ยวเอาไปใส่ถาดกันจ้ะใส่ถาดนะคะเข้าอบเลยวันนี้ใช้ถาดไซส์ 11x15 นะคะใครอยากได้หนากว่านี้ก็ใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะหรือถ้าใส่ก้อนปอนด์ก็2ปอนด์นะคะ เทลงไปเลย ส่วนผสมจะเหลวๆแบบนี้นะ เป็นเรื่องปกตินะคะ หรือแบบเราไม่ต้องเกลี่ยเลยอะ ส่วนผสมเห็นเหลวแบบนี้แต่เดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมานะคะทุกคนเราก็กิ้งๆหน่อยก็ได้ให้เขา เข้ามุมแล้วก็มีความหนาที่เท่ากัน โอเคเรียบร้อยปะเอาเข้าอบจ้ะเอาเข้าอบนะคะ170องศาไฟบนล่างประมาณ 28-30 นาทีนะคะหรือจนกว่าจะสุกได้เลยจ้า อบสุกแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิทก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวช็อกโกแลตราดกันจ้ะมาทำตัวกานาชนะคะหรือไส้ช็อกโกแลตของเรากันนะจ๊ะ เริ่มจากในนี้นะคะมีวิปปิ้งครีมนะคะแล้วนุ่นก็จะผสมนี่เลยจ้ะ นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนลงไปด้วยนะคะช่วยให้ตัวกานาชหรือว่าตัวครีมช็อกโกแลตของเรามีความมันความหอมความนัวมากกว่าแล้วก็มันจะไม่ได้แข็งเกินไป นะคะตักกินแบบง่ายๆแช่เย็นตักกินอร่อยๆเลยนะคะเทลงไปเลย โอเคเสร็จแล้วนะคะเราจะนำ มาตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟนะคะให้ส่วนผสมเดือดเลยนะคะ พอเดือดแล้วนะคะเราปิดไฟเลยนะคะ อย่าให้เดือดนานนะคะเดี๋ยวมันจะแตกมันนะคะเสร็จแล้วเราจะใส่ช็อกโกแลตนะคะลงไป แล้วก็แช่ไว้แป๊บหนึ่งค่ะสัก30วินาทีนะคะพอครบแล้วนะคะเราก็ค่อยคนค่ะ ช็อกโกแลตจะละลายได้ง่ายกว่าที่แบบใส่ปุ๊บคนปั๊บเลยนะคะ ตอนนี้ปิดไฟแล้วนะคะใส่ช็อกโกแลตไปแล้วต้องปิดไฟเลยนะเดี๋ยวไหม้นะคะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะคนจนกว่า ช็อกโกแลตของเราจะละลายทั้งหมดแล้วก็เนียนเข้ากันดีนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าสีอ่อนไปสามารถเติมผงโกโก้ลงไปตอนนี้ได้เลยหรือถ้าใครใช้ช็อกโกแลต compound ก็สามารถใส่ผงโกโก้ลงไปเพื่อ เบรกความหวานของตัวช็อกโกแลต compound ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะเราจะใส่เนยสดเค็มนะคะลงไป คนให้เนยละลายนะคะ พอเนยละลายจนหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรานำไปราดตัวเค้กของเรากันจ้า มาประกอบร่างกันนะคะวันนี้นุ่นใช้กล่องเบอร์นี้นะคะเบอร์1372เห็นไหม นี่นะคะ 1372 แบบนี้นะคะ เราก็ใช้กล่องเนี้ยค่ะ ตัดลงไปเลย ก็คือเอาจริงๆ ถ้าใช้กล่องเหลี่ยมอะค่ะ มันก็จะไม่เปลืองเนื้อเค้กละแต่ว่าถ้าเราใช้กล่อง กลมมันก็จะเปลืองเนื้อเค้กนิดนึง เพราะว่าถ้ากล่องเหลี่ยมเราก็จะวางได้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะอ่ะเราก็ประกอบเลย ง่ายๆ ไม่ยากนะคะ เอากล่องมา เอาเค้กใส่ลงไป ดันให้แน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาราดตัว ซอสของเราลงไปมันจะได้ไม่ซึมไปที่ข้างๆนะคะ ซอสของเรานะคะ ก่อนราดก็ คนนิดนึง ตักราดลงไปเลยฉ่ำๆดูเอานะคะว่าความหนาอยากได้แบบไหนก็ตามชอบได้เลย เสร็จแล้วก็เอาอีกหนึ่งแผ่นนะคะ มาประกบด้านบน ถ้าหนาเกินไปเราก็ สไลด์ออกก็ได้นะคะ มันจะได้แบบไม่ดูมีความแบบ หนามากเกินไป คนขอลองทาบก่อนนะ ถ้าลงไปปุ๊บ ถ้าหนาไปเราก็อาจจะสไลด์ออกสไลด์ข้างหน้าออกนิดนึงได้นะคะ แล้วก็ ราดนะคะ ปิดชั้นบน เอาตามความชอบเลยนะ อยากได้ชั้นมากชั้นน้อยนะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นจนเซ็ตตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอานำออกมาจัดเสิร์ฟกันจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ Double Chocolate Cake Box ค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก เข้มข้นมาก ชุ่มฉ่ำมาก ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย